มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สองผู้นำ ทรัมป์ ทักษิณ ไม่รอดนะคะ โควิด สิบเก้า เล่นงาน ฮือฮาไปทั่วโลกค่ะ สถานการณ์โควิดล่าสุดนะคะ โดยตอนนี้มียอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ราย โดยขณะที่ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ แต่ทว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่สร้างความฮือฮาให้กับชาวโลกก็คงจะเป็นนายโดนัลด์ทรัมป์และก็เมลาเนียทรัมป์ภรรยา ทั้งคู่นะคะตรวจพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นอกจากนี้นะคะโฮปฮิก ผู้ช่วยของประธานาธิบดีทรัมป์นะคะก็ติดเชื้อไวรัสโควิดไปอีกคนด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะโดนัลด์ทรัมป์ได้ปฏิเสธการใส่หน้ากากมาโดยตลอด และไม่ออกกฎหรือว่าข้อบังคับให้กับชาวอเมริกันต้องสวมใส่หน้ากากแต่อย่างใดค่ะ เพราะเชื่อว่านั่นคือเรื่องของสิทธิส่วนบุคคล ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แม้ว่ายอดผู้เสียชีวิตในสหรัฐจะพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องก็ตามค่ะ โดนัลด์เองได้ปฏิเสธการใส่หน้ากากมาโดยตลอดตั้งแต่ช่วงแรกของการระบาดเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า โดยทรัมป์อ้างว่าตนเองมีร่างกายที่แข็งแรงมากไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากค่ะ กระทั่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาประธานาธิบดีทรัมป์นะคะได้สวมหน้ากากออกที่สาธารณะเป็นครั้งแรก ขณะเดินทางไปที่ศูนย์การแพทย์ทหารแห่งชาติ วอเตอร์รีด รัฐแมริแลนด์นะคะ และหลังจากนั้นไม่นานก็รับข่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์เป็นอีกคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ นอกจากผู้นำโลกที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้ว นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็เป็นอีกคนที่ตรวจพบไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนายทักษิณได้รักษาตัวอยู่ที่นครดูไบ ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ซึ่งนายทักษิณรู้ตัวตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา และเข้ารับการตรวจทันที และให้คนรอบตัวทั้งหมดผ่านระบบการตรวจทุกคน พร้อมกักตัว สิบสี่ วัน ซึ่งจากการตรวจแล้วก็การกักตัวตามมาตรการพบว่าคนรอบตัวไม่มีใครติดเลยค่ะ ติดเพียงนายทักษิณคนเดียวเท่านั้น ทั้งนี้นายทักษิณระบุด้วยว่าได้ผ่านกระบวนการรักษาจนหายเป็นปกติ และใช้ชีวิตตามปกติแล้วค่ะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ นายทักษิณชินวัตร และก็นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ สองอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ร่วมลงทุนในบริษัท ธุรกิจสุขภาพเทคโนโลยีด้านเทเลคอมมาผสมผสานกับเทคโนโลยีตรวจ ดี เอ็น เอ ด้วยการตรวจ ดี เอ็น เอ ถึงว่าจะไม่มีรายงานว่าเครื่องดังกล่าวนี้สามารถตรวจโควิด สิบเก้า ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เซอร์จอห์นเบล ราชศาสตราจารย์ประจำภาควิชาแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ได้ให้ความเห็นว่าอุปกรณ์เหล่านี้มีความแม่นยำไม่ต่างกับการตรวจในห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ